ความหิวเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้เราทุกคนนะครับ ไม่สามารถที่ลดน้ำหนักได้ หรือ <laughs> เป็นอุปสรรคสำคัญของคนที่มีน้ำหนักเกินนั่นแหละ เพราะเวลามีความหิวเข้ามารบกวนแล้วเนี่ย เราก็จะแบบมันลำบากอ่ะ มันยากมากที่จะแบบทนหิว แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าพอเราหิวแล้วเราไปกินอาหารอะไรก็ไม่รู้ แค่ให้เราเนี่ยลดอาการหิวหรือแค่ให้เราอิ่มเท่านั้นเนี่ย แต่อีกไม่นานหิวอีกแล้วเนี่ยตรงนี้แหละครับคือตัวสำคัญเลย เมื่อร่างกายมีความรู้สึกหิวเนี่ย ให้สังเกตคำนี้มันหิวสารอาหารไม่ใช่หิวอาหารนะครับ keyword สำคัญนะครับสารอาหารกับอาหารไม่เหมือนกันสารอาหารคืออะไรสารอาหารก็คืออาหาร5หมู่นะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่ร่างกายเนี่ยมันหิวสารอาหารสมมุติเราไปกินพอเราหิวปุ๊บ เราไปกินขนมปังราดนม4ชิ้น เราก็อิ่มแล้วในขนมปังราดนมเราได้อะไรบ้างครับเราได้คาร์โบไฮเดรตใช่ไหมฮะขนมปังนมคืออะไรครับความหวานน้ำตาล สมมุติว่าขนมปัง4ชิ้นเนี่ยเราจะได้แคลอรี่ไปประมาณ600กิโลแคลอรี่แล้ว ขณะเดียวกันถ้าเราหิวแล้วเราไปกินข้าวมันไก่ มีข้าวแล้วก็มีไก่ไก่ซึ่งเป็นโปรตีนนะครับเราก็จะได้ประมาณ600แคลอรี่เหมือนกันแต่เชื่อไหมครับกิน2อย่างเนี้ย600แคลอรี่เท่ากันแต่เวลาผ่านไปเนี่ย อาการหิวจะเกิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เท่ากันแล้วคนที่กินขนมปังราดนมเนี่ย จะหิวก่อนคนที่กินข้าว กับ กินข้าวมันไก่ เพราะว่าสิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ครับสิ่งสำคัญก็คือสารอาหารที่เป็นโปรตีนเนี่ยตัวนี้แหละมันจะทำให้เราแล้วอิ่มนานกว่าสารอาหารอย่างอื่น ก็คือว่านะครับสารอาหารมันมีอยู่ด้วยกัน5หมู่นะฮะเดี๋ยวเราจะเลือกกินถูกแล้วหลังจากนี้น้ำหนักตัวเราจะค่อยๆลงสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับ ผมใช้ทฤษฎีนี้แต่ผมเพิ่มน้ำหนัก <laughs> เราต้องการพลังงานจากโปรตีน เพื่อที่จะให้มันมีความอิ่มนานมากกว่าตัวอื่นดังนั้นเวลาหิวนะครับให้นึกถึงอาหารที่เป็นโปรตีนก่อน คาร์โบไฮเดรตก็เหมือนกันคาร์โบไฮเดรต1กรัมก็ให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่เหมือนกันตรงนี้เท่ากันนะครับโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตเท่ากัน แต่ไขมันเนี่ย1กรัมเนี่ยให้พลังงานถึง9กิโล9เอาให้เต็มเอาให้อยู่ในจอให้หมด <laughs> 9กิโลแคลอรี่ หรือคิดง่ายๆว่า2เท่าแล้วกันนะหมายความว่าถ้าเราหิวนะครับเรามีอาการหิวทนไม่ไหวฉันหิวแต่หิวปุ๊บ กินโปรตีน ได้พลังงานแค่4กิโลแคลอรี่แต่หิวปุ๊บไปคว้า ไปกินอะไรที่มันเป็นพวกไขมันนะครับ กินเท่ากันเลยอิ่มปุ๊บแต่กลายเป็นว่าไขมันเนี่ยมันให้พลังงานถึง2เท่าอ่ะพอถึง2เท่าหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าร่างกายเรามันก็ได้รับพลังงานที่เข้าไปสะสมเพิ่มขึ้นอีกแล้วแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่น้ำหนักเราจะลงครับดังนั้นนะครับคนที่ลดน้ำหนักลงมาได้เนี่ย เขาไม่ได้อด ไม่จำเป็นต้องอดเลยกินเหมือนเดิมกิน3มื้อครบเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ากินอาหารที่มันเป็นโปรตีน พลังงานหรือไขมันที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยครับมันก็จะถูกดึงออกมาใช้ดึงออกมาใช้เรื่อยๆน้ำหนักตัวเรามันก็จะค่อยๆลงค่อยๆลงและวิธีนี้แหละครับมันจะทำให้ยั่งยืน เหมือนผมกรณีผมแล้วกันนะครับผมนี่จากผอมแล้วต้องการเพิ่มน้ำหนักผมก็โฟกัสกินสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีน เพราะผมต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อโปรตีนมันสร้างกล้ามเนื้อไง เพิ่มโปรตีนผมกินอะไรครับอย่างเช่นไปก่อนหน้านั้นนะครับกินสมมติข้าวราดแกง ปกติเรากินข้าวแล้วก็มี ราดแกง2อย่างใช่ไหมครับ ต้องการเพิ่มน้ำหนักต้องการเพิ่มน้ำหนักเนี่ยไม่ต้องไปเพิ่มข้าวครับข้าวมันคือคาร์โบไฮเดรต ผมเพิ่มกับแทน ถ้าไปเพิ่มข้าวเนี่ยข้าวมันคือคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตมันให้พลังงานเท่ากับโปรตีนจริงครับ1กรัมก็คือให้4กิโลแคลจริงแต่กินไปแล้วเนี่ยคาร์โบไฮเดรตมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอีกไง พอน้ำตาลปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นไขมันต่อไปอีกมันก็จะกลายเป็นว่าน้ำหนักที่เพิ่มเนี่ยกลายเป็นเพิ่มไปที่ไขมันนะครับดังนั้นนะครับสมมุติคนต้องการเพิ่มน้ำหนัก กินข้าวกินกับเดิมกิน2อย่างเพิ่มกับอีกอย่างหนึ่งทีนี้กับอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มเช่นอะไรครับไข่ต้มอย่างเงี้ยไข่ต้มให้โปรตีนใช่ไหมฮะเพิ่มพวกผัดบวบผมกินเงี้ยเพิ่มกับที่มันเป็นพวกผัก แล้วก็โปรตีนเนื้อไก่อะไรต่างๆแล้วคนเราต้องการโปรตีนเท่าไหร่ ง่ายๆจำง่ายๆเหมือนกันครับน้ำหนักตัว1กิโลกรัมก็ต้องการโปรตีน1กรัม1กิโลกรัมต้องการโปรตีน1กรัมนะครับ โปรตีนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าโปรตีนมันมีกี่กรัมนี่แหละครับคือเรื่องยากและมันถึงมีพวกอาหารเสริมนะครับเข้ามาช่วย เพราะว่าอย่างถ้าเรากินหมูเรากินเป็น เยอะ1ขีด2ขีดเนี่ยเราไม่ใช่ว่าได้โปรตีน100กรัม200กรัมเลยนะครับมันจะเป็นโปรตีนที่มันยังไม่ได้ย่อยนะครับโปรตีนมันก็ย่อยลึกไปอีกเป็นกรดอะมิโนไปอีกคือ <laughs> มันจะมี detail เยอะแต่ผมใช้ภาษาให้เข้าใจง่ายๆครับ คือดังนั้นเนี่ยอาหารเสริมที่เป็นโปรตีนนะครับก็เลยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าอาหารเสริมเนี่ยแล้วเรารู้เลยไงครับว่า1ช้อนที่เรามาเช็ค โปรตีนผงนะครับที่ทำจากถั่วเหลืองแบบนี้เรามาเชคกินเรารู้เลยว่า1ช้อนเนี่ยเราได้โปรตีน8กรัมแบบนี้เรากิน2ช้อนเราก็ได้16กรัมร่างกายเราหนักเท่าไหร่เราก็ประมาณการได้แล้ว เรากินไป2ช้อน3ช้อนนะครับ8กรัม3 8 3 24ได้24กรัมอย่างเงี้ยถ้าเราหนัก60ส่วนที่เหลือเราก็ไปเอามาจากพวกหมูไก่ไข่อะไรต่างๆที่เป็นอาหารที่เรากินจริงๆเข้าไปมันก็ช่วยทำให้ร่างกายเรานะมันไม่ขาดโปรตีน